ตอนสีเช้าครับพี่น้องบรรยากาศดีๆครับลาบหัวเด้อพี่น้องครับมาแต่ผูกแขนหลานว่าหันพี่น้อง มาครับแซ่บๆมันครับมื้อนี้
ลาบงัวนี่ห่อมาจั่งใด
ห้อยซื้อตัวพี่น้องบ่ได้ฮ้อมาแต่งานเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ก็ว่าจั่งซั้นแหน่เจ้าเยอะ
ผูกแขนหลานครับพี่น้อง
ครับ
ฮะลุย สวัสดีครับมิตรแดนเฟสที่เกิดหอดสู้สุขคนครับ
สวัสดีจ้า
เอาโอ้ย
สาววิจุผักจ้า
มาครับพี่น้องมาเนี่ยบื้อตอนสีเช้าครับพี่น้องบรรยากาศดีๆครับลาบหัวเด้อพี่น้องครับบื้อมาแต่ผูกแขนหลานว่าหันพี่น้อง มาครับแซ่บๆมันครับมื้อนี้
มาแต่ผูกแขนหลาน
แมน
ลาบงัวนี่ห่อมาจั่งใด
ห้อยซื้อตัวพี่น้องบ่ได้ฮ้อมาแต่งานเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ก็ว่าจั่งซั้นแหน่เจ้าเยอะ
ผูกแขนหลานครับพี่น้อง
โอ้ต่อกัน
พุ่นละไอ้ลูกเป้าแต้มสาวกิ่งครับพี่น้องโอ้ยมันเป็นตาสร้างคักหลานก็เด้ตุอุตะอะอยู่
เว้ย ไปสั่งลูกเพิ่นจั่งใด
ลายปากคอกำลังนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ก็บอกว่าเป็นตาซังล่ะเนาะเพิ่นบ่ให้ว่าเป็นตาฮัก
แม่นครับ ไปเพิ่นผูกแขนมื้อนี้ครับเพิ่นว่า
ฮ้อนเด้ปุ้ย
สิโกนผมไฟเอิ้นบ่ได้เพราะมื้อนี้มันเป็นวันอังคารพุ่นนะ
บ้าติ
เด้
มื้อนี้วันอาทิตย์
บ่
เอาจั่งใดว่าจั่งซั้นมื้อนี้วันหยัง
ลุงงาวันสนใจลุงงาผู้งาลงมือลงเว้นบ่
โอ้ย มื้อนี้วันอาทิตย์
แสดงว่าผู้งาลงมือลงเว้นพี่น้องเอ้ย
เงือดไหล วันอาทิตย์ตั้งวันนั้นเสาร์
มาครับแซ่บๆมันครับมื้อนี้ลาบงัวลาบงัวเด้อพี่น้องเอ้ย
ลงมือ
เราลงมือ
ไปบอกเล่าเด้อกวนได้อยู่
โอ้ลาบเองนะพี่น้องเอ้ยมีคำว่าเขาจูงแขนจูงหลานกันขึ้นมา
ครับ ข้าวฮ้อนๆ เฮ็ดตับพร้อม
ใช่ครับ ฟังพี่น้อง
ข้าวฮ้อนๆ ไม่ คนหมักแตง เอามือลูบขี้ดินน้ำหมักแตงนะ มันเลยติดมือ
โอ้ จิ้มเลยก็แซ่บนะพี่น้องเอ้ยลาบงัวลาบงัวครับ ครับ
ผู้เพิ่นมากินดิบก็มี
น้ำ อากาศแซ่บพี่น้องเอ้ยหินเลย
เอ้ย ดึงให้ข่อยนี่
มีดว่าเขา นะ ฮะลุยเอง โอ้ สองสองครับ
มันมีลูกโดด
ผมดีเว้ย ใบลิ้นฟ้าครับ
มันโพด ครับ
เขาก็ฮ้อน นานแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้น่ายังมากอยู่ โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
บ้านเขาเลยมือเดียว
มีตัวห้ำ
วันศุกร์ มันใส่ปุ๋ยแม่นบ่ถนอม
มันทันได้แห้งอีหลีเลยสิไข่ยุ่นละ
แม่น ใส่อยู่นั่นล่ะอันนี้ก็บ่ต้อง
เหี้ยเลยพี่น้อง
เหี้ยอยู่เหี้ยก็บ่ซอยให้จักหน่อยแหน่
นำเลย
ใส่เพียแหม แซ่บไหม นกน้อยท่ากินเนี่ย นำแม่
อ้าปากพอบอกพอบอกอยู่
อยู่ในโกดนั่น เหล็กอะ หือ เผลอก็บ่ได้เนาะ
ผักหลายครับ กับ
แตงเหลียง
แตงโมเลยพี่น้อง
พามันก็นึกสุกบ่ ได้หลาย
แตงโม ไม่ไหวเอาแนว
เยอะอยู่นะ แต่ว่ากระแดงดี หวานบ่ ชิมดูสิ กินทั้งข้าวทั้งหวานด้วยกัน
หวานบ่
อยู่เลย กินข้าวอีกกันบัด
กินมาได้ก็แซ่บปานนั้นพี่น้องเอ้ย ลาบงัว มีแต่ขัวไก่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผักนะ
ตับตัวนี้ พอแล้วล่ะมั่ว
โอ้
แตงโม
แซ่บครับพี่น้อง
กินแตงโม
โอ้เป็นคือน้ำปวดบอกออกฮอนในพี่น้องเลยบักลินฟ้าครับ เอาจากไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ครับพาพี่น้องครับกินลาบงัวลาบงัวครับถือว่าแซ่บอู้เขาท่าครับพี่น้องเอ้ยปอบใบลินฟ้าผักจุ่มอู้หลายอย่างหลายอย่างครับพี่น้องครับ เพิ่งมีครับเอาคลิปนี้ไปซะมีครับคลิปหน้ามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คิวฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้อง
อิ่มแล้ว